โดยพิธีในภาคค่ำเริ่มต้นด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งแถวเพื่อทอดผ้าป่าซื้อที่ดินสร้างวัดภาวนาซานดิเอโก โดยมีกัลยาณมิตรสมใจคำสุรินทร์และกัลยาณมิตรอแมนด้าแมคคราวเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปาระเคนและกัลยาณมิตรคารอสอีคลาร์กเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายกองบุญแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยและได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยและผู้มีบุญทั่วโลก นอกจากนี้ค่ะทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหามนูญคุตตธรรมโมก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงความสำคัญและอานิสงส์ของพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ค่ะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากจึงอยากให้ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันและอย่าได้ขาดเลยแม้แต่เพียงเดือนเดียว จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ